วิธีตัดเย็บชายกระโปรง นำกระโปรงมาวัดชาย ลูกค้าเอา 19 นิ้ว เราก็วัด 19 นิ้วครึ่ง เผื่อพับชายเย็บด้วย วัดเสร็จแล้วเราก็เอาไม้บรรทัดโค้งมาขีด ขีดโค้ง โค้งหน่อยๆ ไม่ต้องโค้งมาก โค้งเสร็จแล้วเราตกแต่งเส้นนิดนึง แล้วก็นำกระโปรงไปตัดชาย ตัดชายเสร็จแล้วเราก็จะนำกระโปรงไปโพ้ง แล้วก็พับชายเย็บ เย็บเสร็จแล้ว โพ้งเสร็จแล้วเราก็นำชายกระโปรงมาพับเย็บให้เรียบร้อย เช็คดูความเรียบร้อย เย็บจนจบ แล้วก็ย้ำ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ง่ายไหมคะสำหรับมือใหม่หัดทำคงไม่ยากนะคะ สวัสดีค่ะ